ชอบปลูกผักครับผม เพราะว่าผักมันคือเหมือนแบบจิตใจของโลกอะครับ มันทำให้โลกมันมีเหมือนความสดชื่นขึ้น รู้สึกเหมือนดาราเลย ไปครับไปปลูกผักกัน ก่อนที่เราจะไปปลูกผักกันนะครับ เรามาเอาอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ ลกหน่อยนะครับ เราต้องใช้ ถาด ฮอกกี้ แล้วก็เสียม อ๋อ แล้วก็เมล็ดผักด้วยครับ ของสำคัญเลย ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ จอห์นหมอนทองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปลูกผักสลัดนะครับผม โอเค วิธีแรกนะครับ ให้เราเอาดินสำหรับปลูกผัก ไปโรยเข้าไปในถาดของเราเลย โรยเข้าไปอย่าเพิ่งเต็มนะครับ ให้มันแค่ครึ่งถาดพอ
จอนปลูกผักมานานยังครับ
ก็ปลูกมาสักประมาณหลังจากที่นี่เปิดได้สักปีหนึ่งครับ ชอบปลูกผักครับผม เพราะว่าผักมันคือเหมือนแบบจิตใจของโลกอะครับ มันทำให้โลกมันมีเหมือนความสดชื่นขึ้น แล้วก็มันเป็นอาหารให้พวกเราด้วยครับ บางครั้งเราก็ปลูกผักกินเอง แล้วก็ปลูกผักไปทำน้ำที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝึกให้เรารอแล้วไม่อารมณ์ร้อนนะครับ หลังจากใส่ดินเข้าไปสักครึ่งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ เอาเมล็ดพันธุ์ใส่รูเข้าไปเลยครับ รูละ 2-3 เม็ดนะครับผม ถ้าใส่เยอะเกินเวลาโตมันจะเรียกว่า มันเบียดกันครับ ก็มันก็ยากพอได้นะครับ เพราะมันต้องมาดูแลผัก แล้วมันก็ต้องมารดต้นไม้ เด็กบางคนเขาจะชอบเล่นเกมมากๆ เขาจะเหมือนติดเกมอะครับ เขาก็จะเล่นไปนานๆ แต่ว่าพอมาปลูกผักเขาจะได้รู้สึกอีกแบบหนึ่งครับ ใส่เม็ดลงไปแล้วก็ เอาดินมาโรยนะครับ ไม่ต้องครับ แล้วแต่เลยครับ ท่าไหนก็ได้ครับ มันไม่เกี่ยว รอบนี้เราก็โรยให้มันเต็มไปเลย เราไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าดินมันจะเปื้อนมือหรืออะไร เพราะว่าเราก็สามารถไปล้างได้ ครับผม แล้วก็เวลาใส่ดินเข้าไปแล้วก็เอาฟอกกี้มาฉีดน้ำต่อเลยครับ ให้มันผักมันจะได้รับน้ำแล้วมันจะชุ่มชื้นขึ้นครับ โอเค เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในร่มเลยครับ หลังจาก2อาทิตย์แล้วก็ค่อยเอามันออกมาจากร่มได้ครับ แล้วก็ไปเพาะแปลง อันนี้ก็เป็นแปลงที่เราเพาะไว้2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ พอมันได้โตสักประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เอาไปไว้ในแปลงได้แล้วครับ เอาช้อนไปด้วย โอ้ เดี๋ยวจำไปเปลี่ยนช้อนก่อนนะพ่อ อันนี้มันไม่มีงองอมันยากหน่อย ไม่ work มันยาก เดี๋ยวเราเอาผักที่เราปลูกไว้ไปลงแปลงกันเลยครับ โอเคครับ เวลาเราจะเอาผักออกจากที่เราปลูกไว้ แล้วก็ใช้ช้อนเลยครับ ที่มันมีงองออย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงมุมผักเลย ตรงมุมเลยครับ ชึบ แล้วเราก็ค่อยๆงัดขึ้นมา นี่มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ ต้องงัดเบาๆครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บรากเขาไว้ ชึบ ทำรูไว้ในดินอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ระยะห่างแต่ละต้นก็สักประมาณ1ฝ่ามือครับ ขั้นตอนที่ยากสุดก็น่าจะเป็นหลังลงผักนี่เลยครับ เพราะว่าเราก็ต้องมาดูแลเองครับ คือเหมือน ช่วงนี้ปิดเทอมเราก็เลยมาทุกวันก็ต้องดูแลเองครับ เดี๋ยว ขุดตรงไหนนะ นี่ไง เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็ รดต้นไม้กันเลยครับผม ไวฮะไว ก็ไม่ต้องเยอะมากครับ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ มันยังไม่ได้กินเยอะฮะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็เอากาวดักแมลงมาปักไว้เลยครับ มันจะเป็นสีที่แมลงชอบ แล้วแมลงมันก็จะมาติดแบบนี้ครับ หลังจาก 30-45 วันนะครับ เราก็สามารถเก็บผักไปทำน้ำหรือสลัดได้เลยครับ ไปเก็บผักกันเลยครับ ฝั่งขวาจะเป็นแคลไดโนเสาร์นะครับ แล้วฝั่งซ้ายจะเป็นแคลใบหยิก บางต้นจะมีหนอนหน่อยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี ต้นที่มีหนอนแล้วก็เก็บไปให้ไก่กินนะครับ ไก่อาหารกิน เดี๋ยวเราเอาไปทำน้ำผักผลไม้กันครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำผักกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้แม่เจี๊ยบมาช่วยทำกันก่อนเลยครับ
มีแอปเปิลค่ะ มีสับปะรด แล้วก็พระเอกของเราผักเคล ค่ะ แอปเปิลกับสับปะรดจะทำให้รสชาติหวานหอมอร่อยค่ะ แล้วก็ตัด ความเหม็นเขียวขมของผักลงไปได้ ใครไม่กินผักก็ต้องมากินอันนี้ได้เลยใช่ไหมลูก
ครับผม
ไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำผึ้งอะไรเลยเนาะใช่ไหมลูก
ครับผม แค่นี้ก็อร่อย ครั้งหน้าเดี๋ยวจอนจะพาไปทำอะไรฝากติดตามชมด้วยนะครับ เห็นฟันหล่อบ้างไหมเพิ่งดูดไปเมื่อวาน ขอร้องอย่าให้เห็น